ผมขับรถมาด้วยความเร็วด้วย ผมวิ่งขวามาผมก็ผ่านเลยแบบเฮ้ยผู้โดยสารตกใจเหมือนกัน ที่ผมวิ่งไปก็เห็นได้ถอดเสื้อใส่กางเกงเสื้อไม่มี
ไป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  เฮ้ยอย่าไปใกล้มัน วันนี้ผมพาท่านผู้ชมมารู้จักกับอาสาสมัคร Pohtecktung ในเขตห้วยขวางนะครับซึ่งลักษณะเด่นของอาสาสมัครในกลุ่มนี้ก็คือเกิดความหลากหลายทางด้านอาชีพนะครับที่รวมตัวกันมาเป็นอาสาด้วยกันเราจะไปรู้จักเขาให้ลึกกว่านี้ครับ อาสาสมัครกู้ภัย Pohtecktung เขตห้วยขวางกรุงเทพมหานครหน่วยนี้มีความแตกต่างจากกู้ภัยหน่วยอื่นคือความหลากหลายของสัญชาติและอาชีพหลักของอาสาแต่ละคนที่มารวมตัวกันเพื่อช่วยเหลือเหตุต่างๆมานานนับ 20 ปี อุปกรณ์นี้เราได้รับมายังไงครับพี่
อันนี้บางส่วน เราจะก็มีประชาชนที่เขามีความศรัทธาในมูลที่ แล้วก็เห็นอาสาในจุดห้วยขวางและสุทธิสารและพหลโยธินที่เราทำงานอยู่เนี่ยนะครับ เขาบริจาคมาเป็นบางส่วน
มีระดับไหนบ้างครับพี่อาชีพ
ก็อย่างผมนี่ก็ทำงานธนาคารนะครับอยู่ธนาคารไทยพาณิชย์นะครับ แล้วก็อีกคนนึงฮะอีกคนก็เนี่ย คุณไพรัตน์นะครับ คุณไพรัตน์นี่ก็เป็นทำงานธนาคารเหมือนกันนะครับ แล้วคุณ มนตรีเนี่ยเป็นเวรเปรของโรงพยาบาลราชวิถี นะครับ แล้วคุณนี่ก็เป็นลูกจ้างบริษัทเอกชนนะครับอันนั้นก็ คุณสมชายเป็นธุรกิจส่วนตัวนะครับแล้วก็ลูกจ้างเอกชนนะครับ
ก็ ค่อนข้างที่จะมีหลากหลายอาชีพที่เข้ามาเราถามหน่อยเถอะว่าเรารวมกลุ่มกันยังไงฮะถึงได้มาเป็นองค์กรที่มีเยอะถึง30กว่าคนขนาดนี้
เรา จริงๆแล้วนะสมัยก่อนนะเราทำงานหลากหลาย ใช้อาสาประมาณ10คนแต่ละจุดนะแต่นี้มูลที่เรามีนโยบายให้ดูแลตามรัฐสน นะครับสนละ15คนนะครับของผมเนี่ย เริ่มทีดูประมาณ4สน ตอนนี้เหลือสน3สนนะครับแล้วก็คุณไพรัตน์เนี่ยก็คือเก่ากว่าเพื่อนอย่างผมเนี่ยทำงานมาเมื่อประมาณปี32แต่แล้วเนี่ยคือน้องๆที่มาทำงานร่วมกับเราเนี่ยบางทีมาจาก ศูนย์วิทยุต่างๆนะครับมาเห็นการทำงานของมูลที่ Pohtecktung ซึ่งมูลที่เราเนี่ยเป็นมูลที่เก่าแก่100 ปีแล้วเนี่ยนะครับแล้วเป็นแม่แบบของ อาสาต่างๆนะครับเป็นแม่แบบของมูลที่ต่างๆนะครับ นะเพราะว่าก่อตั้งมาเป็นเริ่มแรกเลยเนี่ยนะครับ ทุกคนเห็นแล้วมีความศรัทธา แล้วมูลที่เราเนี่ยอาสาสมัครมีรูปแบบในการทำงานก่อนที่เข้ามาทำงานตรงนี้ได้ต้องผ่านการอบรมนะครับซึ่งได้รับการสนับสนุนจากผู้จัดการมูลที่นะครับและคณะกรรมการมูลที่นะครับ จัดหลักสูตรหรือมีโอกาส ที่รัฐบาลขอให้พนักงานอาสาเข้าไปอบรมหรือพนักงานอบรมเนี่ย มูลที่เราเนี่ยนะครับ จะรีบจัดพวกเราไปอบรมเลย
นายนาโอมิ ทากาดะ เจ้าหน้าที่โรงงานผลิตเครื่องใช้ไฟฟ้าของญี่ปุ่นเป็นหนึ่งในอาสาหน่วยนี้ ซึ่งมีใจรักความเป็นอาสากู้ภัยเป็นอย่างมาก เพราะประเทศบ้านเกิดของเขาไม่มีอาสาสมัครประชาชน รวมตัวช่วยเหลือประชาชนด้วยกันเองเหมือนคนไทย เมื่อเกิดเหตุขึ้นจำเป็นต้องรอการช่วยเหลือจากภาครัฐเท่านั้น
ที่แรกมาเที่ยวนะครับ ซื้อตั๋วเครื่องบินเรามาเที่ยว แล้วก็มันสนุกถูกใจแล้วก็ มาทำงาน หางานที่เมืองไทยนะครับอืม
ทำไมเราถึงอยากมาเป็นกู้ภัย Pohtecktung เนี่ย
อ๋อที่แรกอะ <coughs> ผมอ่าน หนังสือกับดูทีวีที่ญี่ปุ่น ว่ามี กู้ภัยแบบนี้ ที่ญี่ปุ่นไม่มีนะครับกู้ภัยมีแต่ข้าราชการอะตำรวจที่เมืองไทยมันจะมีกู้ภัยเป็นคนธรรมดาก็เลยช่วยได้ใช่ไหมเราก็เลย
ทำงานช่วยราชการได้
ใช่ใช่เลยผมสนใจ นะครับ
แต่ถ้าราชการก็จะไม่มีเงินเขาจะมีเงินเดือนแต่อาสามี
ที่ญี่ปุ่นใช่ครับ ใช่ที่ญี่ปุ่นมันจะเป็นอาชีพนะครับก็เลยไปในสถาน
ใช่ แต่ญี่ปุ่นนี่ไม่มีใช่ไหมครับ
ไม่มีอาสานะครับ
เราเคยชวนเพื่อนเราที่ญี่ปุ่นมาทำบ้างไหม
เพื่อนเหรอครับหนึ่งคนเนี่ยมาด้วยครับแต่พอดีเขากลับญี่ปุ่นมีธุระ พอดีที่ผมนะครับใช่ทำงานที่บริษัท
อาชีพที่ ทำกู้ภัยเนี่ย
อือหือ
รู้สึกยังไงครับ
ก็ สนุกนะครับแล้วก็ดีใจด้วยที่ช่วย บุคคล ทั่วไปนะครับ อืม
ก็คือเรา มีความสุขที่ได้ช่วยเหลือคน
ครับใช่ครับ
สมาชิกอาสากู้ภัยหน่วยนี้ยังเกิดจากการปลูกฝังให้คนในครอบครัว มีใจรักในการเป็นอาสากู้ภัย เห็นได้จากครอบครัวของนายไพโรจน์สร้อยกลิ่น ที่ทำธุรกิจขายวิทยุสื่อสาร ซึ่งได้พาภรรยาและลูกใช้เวลายามค่ำคืนออกมาช่วยเหลือประชาชน
ก็ไปเห็นมูลที่หนึ่ง มันเหมือนกับดูแล้วเท่อยากทำ ก็มาหาทำอย่างเงี้ยมาเข้ามูลนิธิมาหาพี่เขาเอ้ยพี่ผมอยากทำอย่างนี้บ้างก็เลยลองมาลองพี่ก็ให้ลองทำอยู่ประมาณปีกว่าๆถึงจะได้ใส่เสื้อแบบนี้
เห็นเขาชอบอะค่ะ แล้วทีนี้ว่าบางทีเสาร์อาทิตย์อะไรอย่างเงี้ย ก็คือว่างก็คือตามเขามา อย่างเงี้ยค่ะ ก็มาทำด้วยกัน
แล้วพอได้ทำแล้วรู้สึกยังไง
ก็รู้สึกดีอะค่ะได้ช่วยเหลือ สังคม
ก็พาลูกมาด้วยเมียนั่งหน้าลูกนอนอยู่ข้างหลังก็มีแบบนี้ก็ตั้งแต่นั้นมาเขาก็ผมคิดว่าน่าจะเป็นการปลูกฝังของเด็กที่เด็กเขาได้รู้ได้เห็นตรงนี้ดีกว่าเอาเวลาไปแข่งรถ
ได้ช่วยเหลือสังคมก็ได้ช่วยเหลือคนเจ็บคนตาย ตั้งแต่เด็กเขาก็ พาออกมาก็เลย มาโตแล้วก็มาเองมา
ก็คือเห็นพ่อเห็นแม่ทำเราก็อยากทำบ้าง
ครับ
แม้อาสาแต่ละคนจะแตกต่างทางด้านอาชีพและสัญชาติแต่ผลที่ได้กลับเหมือนกันคือความสุขทางใจที่เป็นแรงผลักดันให้คนจิตอาสาเหล่านี้ยอมเสียสละเวลาและความสุขทางกายเพื่อหล่อเลี้ยงความสุขทางใจของตัวเองที่ได้ช่วยเหลือสังคมโดยไม่หวังผลตอบแทน
ก็คือทำงานนะคะแล้วพี่ที่ทำงานคือเขาทำที่นี่อยู่แล้วก็คือบอกเขาว่าอยากจะทำเพราะว่าแต่ก่อนนี้ก็คือเที่ยวกลางคืนหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยพอมาทำงานที่นี่คือเปลี่ยนงานพอมาทำที่นี่ก็บอกว่ากลางคืนน่ะมันว่างคืออยากจะทำพี่เขาก็เลยลองมาคุยกับหัวหน้าก็คือให้มาฝึกงานประมาณปีกว่าค่ะแล้วก็ได้รหัสก็เลยได้ทำตรงนี้ก็คือใจรักที่อยากจะช่วยคนอื่นคิดว่าเราเอาเวลาบางทีถ้าเราอยู่บ้านเฉยๆเราอาจจะไปเที่ยวหรือไปอะไรเราเอาเวลาที่เราตรงนั้นนะคะเอามาทำสิ่งที่มันมีประโยชน์กับคนอื่นดีกว่าคือเราได้ความรู้เรื่องการปฐมพยาบาลแล้วก็เกี่ยวกับการใช้ชีวิตคือเราต้องคิดทุกอย่างว่าเวลาที่เราทำอะไรคือเราอย่าประมาทบางทีเหตุการณ์เล็กๆน้อยๆที่เราประมาทอะค่ะมันจะเป็นเหตุการณ์ใหญ่บางทีก็คืออาจจะทำให้คนอื่นเดือดร้อนหรือทรัพย์สินเสียหายก็คือต้องไม่ประมาทอะค่ะอยากบอกว่าก็บางทีนะคะสิ่งที่เราทำไปอะอาจจะไม่เดือดร้อนกับเราหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยแต่เราคิดว่าสิ่งนั้นอะเราเอามาทำประโยชน์เวลาตรงนั้นที่เราเอาไปเที่ยวหรือว่าเราเอาไปเสเพอะไรต่างๆเราเอาเวลาตรงนั้นมาช่วยคนอื่นดีกว่าบางทีก็คือว่าสิ่งที่เราช่วยอะบางทีเราแค่ช่วยคนแก่ข้ามถนนหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยมันก็คือเรารู้สึกภูมิใจอะค่ะเรารู้สึกว่าเราทำความดีนะเราก็รู้สึกดีอะค่ะ
และถึงแม้ว่าอาสาบางคนในกลุ่มจะมีความแตกต่างทางด้านสัญชาติแต่ความเสียสละของพวกเขาก็ทำให้รู้ว่าการเป็นอาสากู้ภัยเปิดกว้างสำหรับทุกคนในโลกเพื่อร่วมเส้นทางอุทิศตนให้กับสังคมไปพร้อมกัน
แบบเวลาเราวิ่งเข้าหาคนเจ็บเงี้ยไม่ทันเขาไงแต่คือเราก็เสริมเข้าไปที่หลังได้ ครับ
ทั้งๆที่เราเป็นคนอ้วนขนาดนี้โทษทีนะฮะเราอะไรทำให้เราอยากมาช่วยเหลือคนทั้งๆที่เราต้องวิ่งต้องเร่งรีบ
ฮะ คือผม อยากช่วยคนอื่นนะ คือ มันเหมือนอะไรเราช่วยเขาได้ในสังคมเราก็ช่วยเขาไป ครับ
เราต้องทำหน้าที่อะไรบ้างครับแต่ละครั้งที่เราลง
ก็คือผมจะไปกับเพื่อนผมอะแล้วก็ถ้ามีคนเจ็บอะไรเงี้ยผมก็ กระเป๋ายาบ้างบอร์ดบ้างอะไรเงี้ยยกได้ก็ช่วยไป ครับ
เหตุการณ์อะไรบ้างที่เราภูมิใจแล้วเราได้ทำแล้วเหตุการณ์นั้นมันยังฝังจำว่าทำแล้วเรามีความสุขนะเราภูมิใจนะเหตุการณ์อะไร
มันมีเยอะครับคือบางทีก็เจอคน อย่างเช่นแบบพวกมอไซค์ล้มอะไรเงี้ยผมเข้าไปช่วยเพื่อนก็เข้าไปช่วยกันอะไรเงี้ยคือเห็นเขาไปส่งเขาโรงพยาบาลผมก็ดีใจแล้ว คือเขาปลอดภัยแล้วไง
มีเหตุการณ์คุณลุงอะค่ะเดินข้ามถนนแล้วแกโดนรถชนแล้วหนีแล้วทีนี้คือแบบว่าเหมือนแกเจ็บขาแล้วก็มีคนช่วยไปนั่งข้างถนนแล้วพอเราไปถึงอะค่ะก็คือแกก็พยายามบอกว่าไม่เจ็บไม่เป็นอะไรถามหาเบอร์ลูกหาเบอร์หลานแกก็บอกว่าไม่มีเหมือนว่าแกไม่อยากจะทำให้ลูกแกเดือดร้อนนะคะก็คือพอเสร็จแล้วบอกว่าให้ลุงไปหาหมอนะขามันผิดรูปมันหักนะลุงต้องไปหาหมอคือแกก็แบบไม่อยากไปจนกระซิบถามแกว่าเป็นอะไรคะถึงไม่อยากไปแกก็บอกว่าแกไม่มีเงินก็เลยบอกว่าอ๋อไม่เป็นไรคุณลุงเดี๋ยวพวกหนูช่วยออกก็ได้จนร้อยเวรมาค่ะร้อยเวรก็ทำเรื่องส่งตัวคือไม่เสียเงินแกก็ยอมไปโรงพยาบาลแกก็แบบขอบคุณนะหนูอะไรเงี้ย
เฮ้ยอย่าไปใกล้มัน
มันกัดนะมันฉกอยู่พับอยู่
ตรงไหนครับที่มันโดนเหยียบโดนตรงนี้
คนไปคนมา โดนทับไปที
เรามาตอนแรกเนี่ยเราก็เห็น เขานอนเสียชีวิตอยู่แล้วนะครับ